เฮดังๆ เริ่มแล้ว โครงการใหม่ช่วยเหลือคนไทยทั่วประเทศ ได้รับสูงสุดที่ หกพันหกร้อย บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ ว่าในส่วนของโครงการคนละครึ่งที่ประชาชนใช้เงินของตัวเองครึ่งหนึ่ง รัฐบาลช่วยสนับสนุนเงินอีกครึ่งหนึ่งเพื่อให้จับจ่ายใช้สอยในวงเงินไม่เกินคนละ สามพัน บาทนั้นนะคะ ซึ่งก็ขอแจ้งให้ทราบว่าขณะนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ได้มีมาตรการเข้ามาเสริมซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน และก็เพื่อเร่งรัดการบริโภคนะคะ นั่นก็คือโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตเจ็ดนะคะ ซึ่งก็ได้เปิดตัวแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ โดยลดราคาสินค้าที่เข้าร่วมรายการกว่า สองหมื่น ล้านค้าทั่วประเทศเลยนะคะ ทั้งในห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะคะ ทั้งในเอาท์เล็ตแล้วก็ร้านค้าทั่วไปนะคะ โดยลดสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีสินค้าเข้าร่วมรายการ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ารายการเลยนะคะ ซึ่งการลดราคาลงมาถึงร้อยละเจ็ดสิบนะคะ คนก็จะใช้สอยมากขึ้นนะคะ ของก็จะขายได้มากขึ้นนะคะ โดยการลดราคานั้นนะคะ ก็เป็นการสร้างความร่วมมือระหว่างกระทรวงพาณิชย์กับผู้ผลิตรายใหญ่ของประเทศนะคะ รวมทั้งห้างโมเดิร์นเทรด ห้างสะดวกซื้อ รวมทั้งร้านค้าทั่วไปที่กระจายอยู่ในทุกภูมิภาคนะคะ เมื่อมาบวกกันกับโครงการคนละครึ่งนะคะ ผู้บริโภคก็จะยิ่งได้ประโยชน์สองต่อเลยนะคะ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าประชาชนหยิบเงินของตัวเองมา หนึ่งพัน บาทนะคะ มาซื้อสินค้านะคะ รัฐบาลก็จะช่วยเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีเงินอยู่ในกระเป๋านะคะจำนวน สองพัน บาทนะคะ เวลามาซื้อสินค้าจากโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนนะคะ ก็จะลดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็จะได้รับเงิน สองพัน บาทนะคะ แทนที่จะซื้อของได้แค่ สองพัน บาทนะคะ ก็จะกลายเป็นได้ซื้อของที่มีมูลค่าถึง หกพันหกร้อย บาทนะคะ เท่ากับว่าควักเงินตัวเองมา หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็ได้ของกลับไปที่ หกพันหกร้อย บาทเลยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็คือมูลค่าเพิ่มนะคะ แล้วก็จะเป็นการช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการบริโภคของพี่น้องประชาชนนะคะ แล้วก็จะมีผลต่อ จี ดี พี ของภาครัฐของประเทศต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้กล่าวนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ที่ทางกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็ได้ทำการลดราคา ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพื่อช่วยเหลือประชาชนพี่น้องคนไทยทุกคนนะคะ หยิบเงินตัวเองมาแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไปซื้อของที่ลดราคาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้ราคาสินค้าเป็นมูลค่ามากถึง หกพันหกร้อย บาทเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ